สวัสดีค่ะทุกคน เลยค่ะที ก็คือตอนนี้ก็คืออะไรนะคนที่ทุกคนรอคอยก็ได้มาถึงแล้วคือกว่าเขาจะเสด็จมาถึงเนี่ยตอนนี้คือเขามาถึงแล้วนะคะแบบว่าประตูมาเถอะออกมาเถอะขอร้องนี่ผู้จัดการไม่ใช่พิธีกร
ไหน
อาม่าไป
เอ้าพี่ดีม
เฮ้ย พี่ทีพี่ดี พี่ทีม
ไม่ได้
ดีเลยกันจริงวะ
พี่จีด้วย FC ครับ FC
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยครับขอถ่ายรูปด้วยครับ
ครับฉัน
ครับเดี๋ยวยังไม่ถึงช่วงนั้นครับนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนครับ
ใจจริงครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะให้รู้จักคนคนหนึ่งเขาเป็นผู้จัดการผมเองทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักนี่ครับเชิญเลยครับ
โอ้ไม่อยากขึ้นเวที
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาแนะนำตัวหน่อยเด็กๆต้องรู้ไง
เออ
แฟนคลับต้องรู้
ผู้จัดการผู้จัดการรู้
จำเป็นด้วยเหรอ
แนะนำตัวให้แฟนคลับรู้จักเลยครับ
สวัสดีนะคะ เราชื่อว่าโมเป็นผู้จัดการของทั้งสองคนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะฝากตัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่
ครับ
ที่เรามีพรีเซนต์งาน
ผู้จัดการรู้
ไปได้ยังไปได้ยัง นี่เขาโยนมาม่ากับไอติมให้ด้วยเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ยผู้จัดการโคตรสวยเลย
ไม่เล่นกับคุณเลย
เอาไปเลยเหรอ
อ่า ทำไมมีแค่เนี้ยทำไมน้อยจังอ่ะ
ตอนดึกไง
เดี๋ยวนี่
มันก็เด็กๆอะนะ
ผมเซเลบนะผมคนดังนะผมเป็นพวกผมสองคนเป็นดารานะทำไมแฟนคลับมีแค่นี้
ฟังนะฟังนะฟังนะพวกเขาคงมีตังค์ออกมาได้ขนาดนี้เขาคือพวกเงินมันเก็บเขาบ้านเขาไม่ให้เว้ยเข้าใจ
เออ
โอ
ไหมมันก็น้อยห้น่อย
เออ
สถานที่ก็ไม่ค่อยมีคนมาด้วยที่เนี่ย
อาจะบอกนะพวกนี้คือลูกคนรวยเหรอ
ใช่
เอ้ยเอามาดิ
เชี่ย
ดังเลยมีแต่เดียวเฮ้ยเดียวเดียวเดียวไม่เรียกถ่ายเงินคนไม่ได้
300 เอา อ๋อ entertain entertain entertain
โอ้ย
โหแม่งกูพวกกูเหมือนเซเลบปลอมอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครกรีดกรารกูเลย
อาทีเอาไงดี เราเริ่มไงดี อ่ะน้องๆน้องๆรู้จักพวกพี่จากซีรีส์ไหน ถามงี้ดีกว่า
เออ
อ่ะถามน้องหัวฟ้าก่อนนะ
ครับ
รู้จักพวกพี่ซีรีส์ไหน แบบเริ่มติดตามพวกพี่ซีรีส์ไหนกัน
เออ กูหลับในไปเนี่ย
ทรชนครับทรชนครับ
โทรชน
อ๋อทรชนเอาเพิ่งปล่อยไปเองนี่ใช่ไหมเพิ่งออกอากาศมึงเลิกเอาเงินมาให้กูได้แล้วเอาไปเก็บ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 
ใช่ใช่สนุกด้วยสนุกด้วย ไอ้ กูไม่ใช่พระไอ้สัตว์
อ่ะน้องน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ ติดตามพวกพี่สองคนจากซีรีส์ไหน
เพื่อนรักเพื่อน love ครับ
รัก
อุ้ย
อุ้ยเก่านะ
ชอบชอบสมมติว่าติดตามมานานแล้วน่าจะเกินปีแล้ว
เออใช่ มึงวิ่งว่อนเป็นลิงเลยมึงนั่งเฉยๆอ้าวติดตามจากซีรีส์ไหนเราอะ
ไอ้หัวเขี้ย
ฮะ
ฮะ
เพื่อนรักเพื่อน love ซีซั่นหนึ่งครับ
เพื่อนรักเพื่อนเลิฟซีซั่นหนึ่งโอ้โหติดตามมานานแล้วอ้าวหัวแดงอ่ะนั่นอ่ะ ติดตามจากซีรีส์ไหน
เพื่อนรักเพื่อน love ครับ
โอ้เพื่อนรักเพื่อนเลิฟกันหมดเลยเหรอโอ้
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วอีกคนนึงอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
นอนไตเนี่ย
ที่นี่ครับ
อ่ะซีรีส์ไหนเราอ่ะ เอา
อ้าว
ปรสิตเขมือบโลกครับ
ปอแล้วสิคือโลก
ปรสิตเขมือบโลกปากเหม็นมากเลยอะ
เอาแล้วน้องคนนั้นน้องหัวขาวอ่ะน้อง
โลกขาวนะครับ
สวยๆอ่ะ
ไม่ใช่แฟนกลับ <laughs> ไม่ใช่แฟนคลับค่ะ
ไม่กลับเลยอ่ะไม่กลับอ่ะ
แฟนกลับ
ไม่กลับอ่ะเนาะ
ไม่แต่คุณก็เคยเป็นแฟนคลับพวกผมนี่
ไม่ไม่ค่ะไม่
เออ แล้วก็ทุกคนก็เป็นแบบเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแฟนคลับ
บอกมา ไม่ ไหนๆก็ไอ้นี่ไงแบบเป็น fan meeting แล้วไงให้เด็กๆรู้ไงว่าติดตามจากซีรีส์ไหน
เออก็มาบอกเขาบ้าง
ผมรู้คุณผู้จัดการติดตามพวกผมสองคน
ใช่หน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปพวกผมอยู่เลย
ใช่ซีรีส์ไหน
อะไร ไม่รักคนเลิฟไง
ติ่งพวกผมซีรีส์ไหนเพื่อน love โอ้โหเพื่อนรักเพื่อน love กันหมดเลยเฮ้ย
เรื่องสามเจอกันนะครับเรื่องสามเจอกัน
อ่ะ แล้ว ถ้าเกิดแบบมีชอบมากๆนี่คือซีรีส์ไหนกัน
เออ แบบดูแล้วแบบชอบแบบว่า
ดูแล้วแบบดูแล้วติดเลยดูแล้วแบบรักมากๆแบบคลั่งพวกพี่สองคนเลยอะซีรีส์ไหนกัน
เออ อ่าถามใครก่อนดี
อ่ะ น้องคนเล็กก่อนนั่นนะ
เออ
สิครับ
อะไรอะจิก
อะไรโรคจิตโรคจิตอะไร
ปรสิตครับ
ปรสิต
ปรสิต
อ่ะแล้วน้องหัวฟ้า
เพื่อนรักเพื่อนผีครับ
เพื่อนรักเพื่อนผี
เวลาเพื่อนผี
เพิ่งออกอากาศเองเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้เพิ่งติ่งเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วมา
ติงนางสลิงเลยนะ
อ่ะ
แล้วมาหาเลย
มาเลย
ใช่
แล้วหัวแดงอะเราอะ
เชี่ยแล้ว
เพื่อนรักเพื่อนเลิฟครับ
อ่ะนั่นอะ
เพื่อนรักเพื่อนเลิฟกับปรสิตครับ
โอ้ยชอบสองซีรีส์เลย
อะไรนั่นน่ะ มึงอะ
อ่าครับครับ
มานี่สิ ซีรีส์ไหนเราอะ
โอ้ย
ชอบหนังใหญ่ครับ
หนังใหญ่อ๋อโปรเจกต์ห้นัง
โอ ตั้งใจทำมากเลยนะ
สร้างสรรค์ในการตอบดีอ่ะนั่ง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 เดี๋ยวใครอยากได้แบบใครอยากถ่ายรูปกับพวกพี่บ้างคนไหนคนไหนบ้างคนไหนบ้าง
อ๋อเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
ผมครับผมครับ
อ่ะแต่มีเดี๋ยวจะมีแบบกิจกรรมก่อนอย่าเพิ่งให้เงินเอาไปเก็บก่อนไป
อ๋อโอเค
ไหนๆก็ดีอะผู้จัดการ นี่
เออ
อะไร
ตัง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 
โอ้โหมันกระเป๋าตังค์
โอ้เศรษฐีให้ตังค์กูรู้สึกภูมิใจมากเลย
ใครอยากถ่ายรูปแต่มีคำถามก่อนมีคำใครตอบถูกนะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปเลย
นะครับ
เออ
คำถาม อะไรดี
ถ่ายแล้วครับ
<laughs> อะไรดี ฮะ
ถ่ายแล้วครับ
ไม่หมายถึงถ่ายรูปด้วยกันไง
ไม่ถ่ายรูปกันไง
อ๋ออ๋อ
แบบได้แบบจับมืออะไรอย่างนี้
คำถามว่า ผู้ถามผู้จัดการดีกว่าว่าใครฟังบ้างตอนแรกอ่ะ เออใครรู้บ้างว่าผู้จัดการพวกพี่เนี่ยชื่อว่าอะไร ใครรู้บ้างกระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดเลยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ขึ้นมาเลยไอ้หนุ่มเนี่ยเสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงอ่ะ
เออ มาตอบเลยมา มึงอะไอ้เหี้ยใครล่ะ
มีคนเสื้อแดง เออ
ใครซื้อเองวะ
ไหน
นั่นน่ะ
เสือขาว
อ้าว
นี่ไงเสื้อแดงอ่ะ
อ้าว เสื้อแดงอ้าวงั้นมึงก็ลงไปดิไป
เออลงไปดิลงไปดิให้น้องผู้หญิงก่อนไหมสุภาพบุรุษหรือเปล่า
นั่งนั่งทุกคนนั่งก่อนทุกคนนั่งอย่าเป็นลิงนะนั่ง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 ก่อน
อ่ามาถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมา
เอาน้องเขายังไม่ตอบเลย
อ่าเออว่ะไอสัตว์
ชื่ออะไร
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อรายการชื่ออะไร เปิดไมค์ยังเนี่ยมึงอะ
<laughs>
<laughs> อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้ไป
ไม่รู้นั่นสละสิทธิ์เลยไปไอ้น้องหัวแดง
เปลี่ยนคำถามดีกว่าเอาเกี่ยวกับซีรีส์ดีกว่า
เออ
เอางี้หนังใหญ่ล่าสุดคือเรื่องอะไรชื่อเรื่องว่าอะไรใครตอบถูกกระโดดขึ้นมาเลย
เออเดินมาเลยเดินขึ้นมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมาข้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดินขึ้นมาเลยเดินึขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลยโอ้ยเต็มเลยโอ้ยเดินขึ้นมาเต็มเลย
มา <laughs> เต็มเลยคนเดียวเองชื่ออะไร ชื่อหนัง
Person Night ครับ
มาถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเอากล้องมาผู้จัด
มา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 
การมา ไม่มึงลงไปสิไปนั่งที่ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
มีกล้องไหม
เออทำตัวมีประโยชน์
มา
โอ้
เร็ว
สภาพ อ่ะ
ถ่ายยัง
3
หนึ่ง
2
สอง
1
แชะ
อ่ะ
อ่า
ไปมึงลงไปเลยไป
เอ้าอะไรแบบนี้เลยเหรอ
เชฟ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอีกคำถามนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะเป็นแบบมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้ว
โอเค
อะไรดี เกี่ยวกับซีรีส์ดีกว่า
อ๋อ
คิดออกแล้วซีรีส์ทรชนคนปล้นโลกพี่รับบทเป็นอะไรมันจะมีชื่อดีมอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรใครถูกตอบถูกขึ้นมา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 
ไคโลไคโล
อ่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าอะไรอ่ะตอบกันใครขึ้นมาแล้วตอบให้หมดเลย
อ่ะตอบมาชื่นใจมา
ชื่ออะไรบ้าง
โซครับโซ
เอาของพี่ธีด้วยนะ
โซครับ
โซกับ
ไฮโลครับ
โอเคไป
เฮ้ย
รอที่ผู้จัดการเลยอ่ะคนต่อไปมา
เย้
เฮ้ยถามสมาชิกคนอื่นบ้างไหมว่าชื่ออะไร
สมาชิกคนอื่นด้วยดีกว่า <laughs> ไอ้จีนบอกชิบหายแล้วเอ้าอย่าลงสิ
แม่งรู้จักแค่กูสองคนนะ
สมาชิกอื่นด้วยสมาชิกอื่นด้วย มาขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมาเร็ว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 
เอาอันนี้แล้วกันใครดี ใครดีวะ
เอออันนี้ไงไอคนที่เป็นเพื่อนพี่อ่ะพี่บอยอ่ะ
บอยใครตอบถูกบ้าง
พี่บอยชื่ออะไร
เงียบกิ๊บ
เดี๋ยวพี่ให้มาม่าหนึ่งซองมีลายเซ็นพี่ด้วย เออขึ้นมาเลยเร็วเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นอ้าว
เร็ว เร็ว
เฮ้ยพวกมึงติดตามกูจริงมั้วะ
<laughs>
เอาเกี่ยวกับตัวพวกเราแล้วกันเนาะทีเนาะ
เออ
อ่ะ อะไรดี
ในซีรีส์เธอชนคนบนโลกเนี่ยพี่ใส่กระดุมกี่เม็ด นะ
ในซีรีส์
ก็ คือการรวบคำไงได้ง่าย
ไม่เอาทรชนเอาซีรีส์เก่าดีกว่าเพื่อนรักเพื่อนผีพี่ธีเป็นอาชีพอะไรซีซั่น2
ๆกูเป็นตัวอะไรวะ
ใครตอบถูกขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว เร็ว
เฮ้ยมึงติดตามกูจริงกันไหมเนี่ย
<laughs> กูเริ่มท้อตอนนี้กลับบ้านนอนเร็วแล้ว
ตำรวจเร็วแน่นอน
พี่ธีไงพี่ธีอ่ะเพื่อนรักเพื่อน
เออ
love ไอ้เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนรักเพื่อนผีเหรอ
เพื่อนเป็นผี
อ่ะเพื่อนรักเพื่อน love พูดผิดเพื่อนรักเพื่อน love ซีซั่น2
เออเพื่อนเป็นเลิฟ
พี่ธีเป็นอาชีพอะไรใครตอบถูกขึ้นมา มาโนว่าเอ้ากูรู้ชื่อมึงได้ไง
<laughs> น้องน้อง
น้องหัวแดง
น้องมีป้ายชื่อน้องมีป้ายชื่อ
อ๋อนี่ไป
เออมีป้ายชื่อตรงอก
ชื่ออะไรไม่ใช่ชื่ออะไร อาชีพอะไร
หมอเปล่าครับ
ตอบถูกไปรอเลยไปรอเลย
เฮ้ย ไม่ใช่หมอธรรมดานะ
หมอ
หมออะไร
หมอหมอเกย์ด้วย
เถื่อน
ใช่ที่เด็กๆชอบไงที่ดังในทวิตอ่ะ
เออใช่ ใช่แล้วก็เดาอะไรเนี่ย
อะไรมึงอะไร
อะไรเนี่ยที่โยนตังมามีอะไรเนี่ย เห็นกูเป็นลิงบาบูนไอสัตว์
อ่ะ คำถามสุดท้ายแล้ว อะไรดี
อ่า พ่อพี่ดิมชื่ออะไร ถามมาไปถามไป
กูยังไม่รู้เลยนะ พี่ดีมเชียร์ทีมอะไรแล้วพี่ทีเชียร์ทีมอะไรฟุตบอลนะ
กูดูอีกแน่เลย
<laughs> เชียร์ทีมอะไร
กูดูอีกแน่เลย
ตอบถูกมา ไอพี่ไม่ได้เชียร์แมนยู
ลิเวอร์พูล
ใครเชียร์อะไรต้องพูดให้ชัด
พี่ พิธีลิเวอร์พูลครับ
ตอบผิดไปมึงไปนั่งเลย
ยาย
ไป
เฮียโง่
โมโมตอบถูกไหมอ้าวกูรู้ชื่อมันได้ไง
เอาป้ายชื่อมีป้ายชื่อ
อ๋อไปชื่อน้องโมโมชื่ออะไรไอ้ไม่ใช่
หัวโม
ทีมอะไรทีมอะไรครับ
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
แล้วพี่ทีอะครับ
แมนเชสเตอร์
แมนยูครับ
ว้ายตุ๊ดพ่อตุ๊ดแม่มึง
แมนเชสเตอร์ แมนเชสเตอร์เอามาเอางั้นมาถ่ายรูปกันด้วยให้หมดเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันแล้ว
มาถ่ายรูปรวมมา
มาผู้จัดการทำงานนะครับ
อ้าย
เร็ว
อะไร น่า
เอางี้ใครรู้ฉายาผู้จัดการเดี๋ยวไปนอนบ้านพี่เลย
ฮะ
เออ
รู้ได้ไงคนวงไม่ใช่คนวงใน
ฟันน้ำนมฟันน้ำนม
ปัน
เออ
เฮ้ย
น้ำนม
ได้ยินนะ
ปาน้ำนม
เอามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โยนกล้องทิ้ง โอ้ย
ถ่ายรูป
อ่าได้ได้
เหยียบกล้องทิ้งเนี่ย
ไม่มึงก็มาถ่ายด้วยสิไอ้ภูมิเอาไปชื่อ
เอาเอา
เอ้าไปชื่อ
นี่ไง
อ๋อโอเคไปชื่อไปชื่อ
เฮียรู้ทุกคนเลย
มาด้วยน้องคิวมาถ่ายรูปด้วยกันให้หมดมาทีมาอยู่ข้างๆกูสิ
มาแล้วมึงพ่องตายเด็กเฮีย
อะไร
ถ่ายยัง
หนึ่งสองสาม
น้ำอ่ะโอเค
โอเคมา ขอเงินหน่อยครับเงินที่เด็กๆให้มาเร็ว
ไหน
มาตรงนี้มา
ๆจะเอาไปแทงบอลมา
เออไม่ใช่
อะไรนะ
ไม่ได้
ไม่ใช่
นี่คือสิ่งที่เด็กๆให้กันมา
หมายถึงว่า
โอ้ โห ลุงนี้กูจัด meeting ทุกวันเลยดีไหมเนี่ย
รวยเลยอะจริง
เฮ้ยน้องมึงเอาเงินจากพ่อแม่มาจริงปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย พ่อแม่มึงทำงานอะไรเนี่ย
ๆโอ้ยไอสัตว์ โอ้โห
พอแล้ว
เงินหลังตู้เย็นครับ
มันจะเวอร์เกินไปแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วอย่ามันเวอร์เกิน
เออ คุย
กูรวยแล้วเนี่ย
เศรษฐีร้อยล้าน
นั่งมา นั่งไป Q&A ไปมาเด็กๆมา
มาเฮ้ยผู้จัดการครับซื้อมาม่าหน่อยครับซื้อมาม่า
เนี่ยมีกับกูอยู่เนี่ย
มา
<coughs> พี่ยังซื้อมาม่ากินมา
อยากถามอะไรไหมอยากถามอะไรไหม
อย่าเข้าตัวกูเลย
พี่ครับ
ครับ
พี่ไม่ได้จองโต๊ะก่อนมาเหรอครับ
ก
กูปิดเลยู
สองคนเป็นคนดังไง
เออ
อ๋อ
กูมา fan meeting ให้พวกมึงไง
เออ
อ๋อ
สุภาพกับเด็กหน่อย
อ๋อพวกพี่ต้องมา fan meeting น้องๆไง
กระซิบ กระซิบ เฮ้ย
ใช่เหรอ
เป็นอันนี้เป็นพวกลูกๆหลานๆของแบ็ค
มา
พี่เลยนะเว้ยไอ้เว้ย
แบ็คพิงค์เหรอใช่ป่ะเอ้ยใครเป็นญาติแบ็คพิงค์อ่ะ
ไม่ เป็นแบ็คเป็นแบ็คเป็น
แบ็คพิงอินยูเอเรีย
สปอนเซอร์เลยนะสปอนเซอร์เลยนะ
เฮ้ย
หลานๆของสปอนเซอร์เลยนะ
มีโชว์นี่หว่าเอาขึ้นมาสิ
ขึ้นโชว์เลย
ขึ้นไปโชว์สิ
เฮ้ยมีตัวตลกด้วย
ตัวตลก
เขา
เฮ้ยเขาตีทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวโทรถามผู้จัดการก่อน
ขวัญสับหน้า
เอ้ยไม่ใช่ผู้จัดการท่านประธาน
ไม่
ตัวตลกตัวตลก
ท่านประธานส่งตัวตลกมาโชว์เหรอ
หรือว่าได้ยินปะ ไม่นะ
เอา แล้ว ไอ้ยี่นี่ใครอ่ะ
อ้าวคุณเจอใครน่ะ
เหมือนพี่หรือเปล่า
ตัวตลก
แค่นี้นะครับท่านประธาน
เออโอเค
เฮ้ยใครอ่ะ
โม3 2 1วิ่ง
ไปไหน เดี๋ยว อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวกูต้องทำอะไรแบบนี้เนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณสำหรับวันนี้ มีแค่นี้แหละไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปว้าว
ไปสิไป
เฮ้ยตายตายเลย
รถเราไม่ได้อยู่ทางนี้หรือเปล่ารถเราอยู่ไหน
ตูดไปรถอยู่ทางนี้เด็กๆมาดิ
รถอยู่
ไหน
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวรถเราไม่พอเอาเฮ้ย
เอากูดีวะ เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
เร็ว
อ้าอ้าอ้า
เอามึงจะ
เฮ้ย
ทางไหนพี่ทางไหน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 
ไปเสียตูดเสียตูดเด็กๆรีบกลับบ้านเร็วๆๆๆอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งต้องเอาเงินมาให้กูกันอีกไปไป
ไม่บอกน้องหรอกเฮ้ยนี่นี่นี่ซ้ายมือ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 ไอ้ขวาซ้ายมือ
เร็ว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  เดี๋ยว แล้วเด็กๆกลับกันยังไงอ่ะรถมันมีไม่พอนะ
ทั้งแม่งปล่อยไปตายไป
โอ้
ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยเดินไม่ดี
ไม่ เอ้ยจะตายจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
สองหลอดเดี๋ยวสองหลอด
เฮ้ย
ไปไป
ไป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 
แล้วมึงจะมาซักสี่มาซอดี
ไอ้เดี๋ยว จะตายจะตายกินดังงูก็ไม่ได้ ไปเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่นู่น
เร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
รถทางนี้พี่รถอยู่ทางนี้
โม ไปเอารถลงมาเร็วๆมันมาแล้ว
นี่
โม
วิ่งไม่ทัน
ผู้จัดการ เร็ว ขึ้น
หนูด้วย
ไม่มีแรงวิ่งแล้ว
ขึ้นเร็วเร็วเร็วไปไป
โอ้ยอย่าตี
กูขับเอง
เดี๋ยว
ไป
มาเอาเฮ้ยเอ้ย
แบบมาถึงก็อ้ายกินเนี่ยลองกินดิ มึงอะ
ไอ้จี๊ด
คิวลองกินดิ
โอ้โห
ไหนคิวลองกิน
ไอ้โมกินเถอะพี่
ไม่ลอง เป็นนักแสดงไหมเนี่ย
เฮ้ยนักแสดงต้องทำได้ทุกอย่าง
ลอง อ้ายพี่ดีมอย่างเงี้ย
อ๋อเย็ดแม่
เร็ว
พี่ดี
อะไรเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ยินเสียงไอ้
พี่มาตัดอ่ะ
อ่ะเอาใหม่ดิ หนูว่า
อ่า
กรีดกรีด
อ๋อ
เหี้ยกูชอบ
พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอดภัยใครมาทำอะไร